แล้วก็มรสุมสวาทค่ะ แล้วก็กำลังจะเปิดกล้องก็คือเรื่องเจ้าพายุแล้วก็ริษยาค่ะ
เยอะเหมือนกันนะปีนี้
ค่ะ ใช่
บทบาทเหมือนกันไหมคะ
บทบาทไม่ค่ะเพราะว่าเรื่องริษยาเนี่ยจะเป็นออกแนวดราม่าหน่อยค่ะส่วนเจ้าพายุก็จะเป็นแนวบู๊ค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะพัฒนาสูงมากแล้วตอนนี้
ค่ะก็แต่ก็ยังต้องฝึกไปอีกค่ะแล้วอีกเรื่องหนึ่งที่เพิ่งได้มาก็ เหมือนจะยากขึ้นด้วยนะคะก็ต้องแบบไปฝึกเพิ่มขึ้นอีกค่ะ
กังวลเรื่องอะไรคะการพูดหรือว่า acting หรืออะไร
ส่วนใหญ่จะ
ภาษา
กลัวเรื่อง acting มากกว่าค่ะเพราะว่าเหมือนมันจะดราม่ามากขึ้นเงี้ยค่ะแล้วแบบเราจะต้องพยายามแบบเข้าถึงให้มากขึ้นเงี้ยค่ะ
เราตกใจไหมเพราะเราแบบว่ามาเป็นเหมือนคล้ายๆขึ้นใหม่แต่ว่าก็มีละคร
อืมอ่ะหมายถึงอะไรนะคะ
หมายถึงว่าเราทำงานมาไม่นานแต่ว่ามีละครหลายเรื่องเรารู้สึกไงบ้าง
อ๋อ ก็ดีใจค่ะที่ผู้ใหญ่ได้ให้โอกาสแบบต่อเนื่องเงี้ยค่ะแล้วก็พอดีช่วงเราว่างด้วยก็เลยได้มีโอกาสรับมากขึ้นเงี้ยค่ะ
แต่มันก็มีกระแสออกมาว่าเหมือนเราแบบมีละครเยอะแล้วก็เป็นนางเอกด้วยแต่ว่าแบบว่าเหวี่ยงคนในกองอะไรแบบ
อ๋อโหเหวี่ยงไม่เคยค่ะเพราะว่ามีเพราะว่าพี่ๆทุกคนแบบคือเราสนิทกันอยู่แล้วค่ะก็แบบว่าแบบไปถึงเราก็เอาช็อกโกแลตแบบไปแบ่งพี่เขาบ้างแบบไปให้พี่เขาชิมบ้างเงี้ยค่ะพี่เขาก็ โอเคกับเราอย่างเงี้ยค่ะเราก็โอเคเราไม่ได้เหวี่ยง
หรือเป็นเพราะว่าเราหน้านิ่งๆด้วยป่ะคะไม่
อาจถ้าเราว่าอาจจะเพราะว่าหน้านิ่งๆเวลาแบบเหมือนเวลาไปกองอย่างเงี้ยแบบอาจจะเพิ่งตื่นแล้วแบบหน้าจะเป็นคนหน้าแบบอึนๆมึนๆแล้วแบบบางทีปากคว่ำอย่างเงี้ยค่ะทุกคนก็อาจจะคิดว่าแบบเราหน้าเหวี่ยงก็คือแบบเหมือนคนไม่ค่อยยิ้มอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
ผู้ใหญ่ได้ไปคุยไหมคะว่าแบบให้เรายิ้มเยอะขึ้นหรืออะไรอย่างเงี้ย
ก็มีค่ะมีแบบว่าให้ยิ้มยิ้มมากขึ้นนะแบบแต่ก็เขาก็บอกว่าโอเคดีขึ้นกว่าเมื่อก่อนที่แบบว่าพูดเก่งขึ้นแล้วก็ยิ้มเก่งขึ้นค่ะ
แสดงว่าก็มีคอมเมนต์มาเหมือนกันว่าอาจจะแบบคน่
ใช
เวลาอยู่มากแล้วอาจจะมองว่าเอ้ยเรานิ่งเกินไป
ใช่ก็มีบ้างค่ะแต่ว่าด้วยแบบตอนนั้นเราไม่ค่อยรู้ตัวไงคะว่าแบบเวลาเราหน้านิ่งอะมันจะแบบดูดุดูหยิ่งแค่ไหนอะไรเงี้ยค่ะแต่แบบพอเริ่มมีคนบอกเราก็อ๋อโอเคค่ะเดี๋ยวหนูยิ้มอะไรอย่างงี้
แต่เราไม่ได้เหวี่ยงใครเนาะ
ไม่ได้เหวี่ยงค่ะไม่ได้เหวี่ยง
คือเป็นบุคลิกภายนอก
ใช่ค่ะอือฮึ
ตกใจไหมคะจู่ๆเขาบอกว่ารับให้ฉายาเราเป็นนางเอกขี้เหวี่ยงในกองอะไรอย่างเงี้ย
โอ๊ยไม่ค่ะไม่เพราะว่าจริงๆไม่ใช่อย่างนั้นค่ะ
อืมไม่ซีเรียสอะไร
ไม่ค่ะ
ไม่น้อยนะคะ
ไม่ค่ะไม่นอยเลย <chuckles>
ยิ้มเยอะๆอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
โอเค